สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ ยุ่นนะครับ จากช่องตัวลายสายหากินนะครับผมไม่ได้เจอกันนานนะครับ ก็วันนี้ก็มาเลาะยิงปลานะครับ ว่าจะหางมหอยเชอรี่ด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นปลานิลอยู่ ในแอ่งเล็กๆนี่ครับเดี๋ยวจะลองดูว่าจะได้ตัวไหมไซส์สวยเลยครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ หลายตัวเลยครับพี่ พี่ผมเห็นสามตัวนะครับ โอ้ ปลาค่อนข้างระแวงครับ ยกปืนปุ๊บพุ่งเลยครับ เราต้องค่อยๆนะครับ หาตัวใหญ่ครับ เจอแล้วฮะ โดนไหมไม่รู้ ไม่โดนนะฮะ โอ้ โดนไหม ไม่โดนอีกแล้ว อ่าครับ เราก็ย้ายที่มานะครับ ที่นี้นะครับที่เอเลี่ยนสปีชีส์เยอะนะครับ เคยมากันแล้วนะครับ เมื่อก่อนผมมายิงปลานิลปลาชะโดพิษอยู่แล้วก็ไม่ได้มานานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับ โอเคครับไป เอาครับเราก็ย้ายมากันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราหายิงสักแป๊บนะครับ แล้วก็จะไปงมหอยเชอรี่ ครับกลับมาหมายเดิมนะครับ หมายคลองที่ถูกมองข้ามนะครับ ก็พอเจอตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้ไหม วันนี้จะแห้วหรือไม่แห้วครับ มาชมกันครับไป มารอชมกันครับ ว่าจะได้ปลานิลหรือปลาคางดำครับ ก็มีว่ายล่องมาใต้น้ำเรื่อยๆ ตอนแรกเต็มเลยนะครับข้างหน้าผมพอผม ขี่รถมาชะลอปุ๊บหายหมดเลยครับ โอ้ยตัวนั้นพอใช้ได้ครับ โดนหรือเปล่า ไม่โดนได้ไงครับ แปลกใจปืนผมจริงๆเลยลูกดอกมันไปท่าไหน โดนครับตัวนี้ โอ้โห ก็จะโดนนะ จะเอายังไงเนี่ย จะเอายังไงเนี่ย หลุดไปแล้วมั้ง ตัวเล็กครับตัวเล็ก โอ้โห นี่ครับปลาใสอ้วนๆเลยครับ นี่ครับดูสายปลาครับ จิ๋วและแจ๋วครับอ้วนตุ๊บครับ นี่ครับพี่ๆถ่ายตอนยิงไม่ทันนะครับ โหมาเร็วมากครับตัวนี้ นี่ครับไม่ดูไซส์โอ้ นี่ครับมือครับนี่ โอ้ย ไซส์สุดยอดครับตัวนี้ครับ หลุดมายังไงเนี่ยไซส์เนี้ยหลุดมายังไงเนี่ยโอ้ย สุดยอด ไซส์นี้สุดยอดครับ โอ้โห เกือบลงถังไม่ได้นะครับ มาครับตัวนี้มาใต้น้ำครับไม่รอดครับ โอ้ย เล็กใหญ่ไม่รู้ครับที่รู้ๆโดนครับ โอ้ยเห็นอีกแล้วครับเห็นอีกแล้วครับ นวลนวลนวลมาโอ้ยไซส์สวยๆครับ ไซส์กำลังกินนะครับ โอ้ยอย่างนี้ถ้าขึ้นต้นไม้ได้ยิงนะครับ ขึ้นต้นจามจุรีได้ยิงแน่นอนครับนี่ครับ นี่ยืนพื้นนะครับยังได้ยิงเลยครับ นี่ครับนี่ไซส์ สวยครับ โดนห่างก็ถือว่าโดนนะ โอเคครับ สวยๆครับสวยๆโดนห่างก็เอานะ โดนมาล่ะ โดน โดนนะครับ ที่ลั่นเมื่อกี้นะครับโอ้โห ใสสวยเช่นเคยครับ มาแห่คิดว่าวันนี้จะไม่มี คลิปดีๆให้พี่ๆนาๆดูกันซะแล้วนะครับ แต่ก็มีนะครับ ก็ดีใจนะครับ นี่ครับไซส์ ไงครับ แดงๆเข้าหัวเลยครับ ก็ที่มันเป็นตอนเย็นนะครับ ไหม โดนไหม โดนไหม ลงเหมือนโดนเลยครับแต่ไม่โดน โอ้โห ตกใจ หนักๆคิดว่าโดนซะแล้วครับ ไม่โดนนะฮะโอ้ สองตัวขึ้นมาเลยครับสองตัวเลยครับ ไม่ ไม่ทันนะครับ มันมักจะเป็นแบบนี้ครับ เวลาหมุนลูกดอกนะครับ ปลาจะขึ้น นะครับถ้ามี สองกระบอกนี่แจ่มเลยครับ มีอยู่สองคนนะครับมีคนละง่ามนะอีกคนหนึ่งยิงถ้าไม่โดนอีกคนหนึ่งรอยิงได้เลยครับยังไงก็ลอยขึ้นมาเลย แต่คนที่ยิงคนแรกจะต้องยิงใต้น้ำนะ นะครับ ไปไหนแล้วมา น้ำลงลงแจ่ม ลงเช้าๆหน่อยไม่ได้ เฮ้ย ลงเช้าๆนี่สวยเลยนะจะบอกให้รู้ ชักเริ่มมองยากครับ ถอดหมวกแล้วครับ อืม ไม่โดนครับโอ้โหเสียดายครับใหญ่ครับตัวนี้ แดงๆเลยครับ ฝ่ามือประมาณครึ่งโลครับเมื่อกี้ โอ้ย ว่ายเลาะตัวเมียไปเลาะตัวเมียมา อืม โดน อ้าวหลุดอ๋อไม่หลุดครับ ไซส์มินินะฮะตัวนี้ มองเห็นดำๆดำๆครับฝั่งนู้นเลยครับ ไม่รู้ว่า เล็กใหญ่ครับซัดก่อนเลยดำๆดำๆนะฮะ โอ้แล้วปลานิลด้วยนะฮะไม่ใช่ ไม่ใช่เอเลี่ยนนะฮะ โอ้โหไม่เล็กนะครับ สี่นิ้วครับ ปลาไซส์ปลากำลังเกลือเลยฮะ โอ้โห แล้วความแม่นคือแบบ อุกฉกาจมาก ฉกาจฉกันครับนี่ครับ ไซส์เป็นไงครับนี่ โอ้โหโอเคครับ ไปครับ
อ้าย
ก็นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องลากันไป เท่านี้นะครับผมก็นี่ครับก่อนกลับบ้านครับได้ อีกสามตัว อืม เก็บไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ที่เก็บไปเป็นสองนะครับอันนี้เป็นสามครับ ก็เดี๋ยว ผมไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปให้พี่ๆดูกันนะครับ แต่ก็ผมสัญญาครับว่าผมจะทำเรื่อยๆอย่าทิ้งผมไปไหนเลย โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลา ไปก่อนนะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าได้ปลาพอสมควรครับเดี๋ยวผมทิ้งรูปไว้ให้ดูท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบาย ครับของเดิมครับยู โอเคครับบาย